พระที่บวชมาแล้วยังมีหนี้จากการพนัน แล้วนำเงินที่ได้จากการเรี่ยไรไปใช้หนี้ผิดพระวินัยไหมครับ
คือปัจจัยเขาก็ไม่ได้ กำหนดตายตัว แต่โดยหลักก็ให้เอาไปใช้กับสิ่งที่มีประโยชน์เช่นปัจจัยสี่ เช่นอาหาร จีวรที่อยู่อาศัยหรือยารักษาโรค แต่จะไปใช้อย่างอื่นก็ไม่มีใครเข้ามาตามจับนะ มันก็แล้วแต่ผู้ใช้ว่าจะมีปัญญาที่จะ รู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนนะหรือไม่อย่างไร เดี๋ยว ใครอยากจะถามก็เชิญเข้ามาได้นะ มีไมโครโฟนให้พูด ถามเองจะได้ ถามได้อย่างเต็มที่ จะได้รายละเอียด ถ้าฝากคนอื่นถามบางทีอาจจะเขียนมาไม่รายละเอียดเท่าที่ควร เดี๋ยวรอเดี๋ยวก็คงจะมีผู้ที่กำลังพิมพ์ข้อความอยู่ คือเรื่องการถวายเงินให้กับพระนี้ ดั้งเดิมนี้ตอนที่พระเจ้าทรงประกาศพระศาสนาใหม่ๆท่านห้ามไม่ให้พระรับเงินรับทอง เพราะช่วงใหม่ๆนี้ผู้ที่มาบวชนี้ล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น ท่านไม่มีกิเลสท่านไม่มีความ ลำบากกับอะไรท่านสามารถอยู่ตามมีตามเกิดได้ แต่ต่อมามีผู้เลื่อมใสศรัทธามากขึ้นที่มาบวช แล้วก็มาจากฐานะที่ค่อนข้างจะสูง มาจากครอบครัวที่มีเงินทองมีฐานะเคยอยู่สุข อยู่สบาย พอมาบวชแล้วต้องมาอยู่แบบขอทานนี้บางทีก็ มีปัญหาขาดสิ่งนั้นขาดสิ่งนี้ที่จำเป็นที่จะต้องมีแต่ไม่ได้จากการบิณฑบาต ก็เลยขออนุญาตพระพุทธเจ้าว่าขอให้ รับเงินบางส่วนเพื่อเอามาใช้ในเรื่องปัจจัยสี่อาจจะเป็นอาหารก็ดีอาจจะเป็นยาก็ดีเป็นต้น พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุโลมอนุญาตให้รับได้แต่ไม่ให้รับแล้วเก็บไว้กับตนเอง ไม่ให้เอาไปใช้เอง ให้เอาไว้ฝากไว้กับไวยาวัจกรคือผู้ดูแลรักษาเงิน ไม่ให้ถือว่าเงินนั้นเป็นของพระถือว่าเป็นของโยมฝากไว้ เผื่อเวลาจำเป็นต้องการอะไรก็ไปบอก คนที่เขาเก็บเงินไว้ว่าต้องการเอาเงินนี้ไปซื้อยาซื้ออาหารบางชนิดที่อาจจะจำเป็นต่อการดำรงชีพ อย่างนี้ก็เลยมีการผ่อนผันให้พระรับเงินได้แต่มีเงื่อนไข คือไม่ให้เก็บเอาไว้เองไม่ให้เอาไปใช้เอง เวลาจะใช้อะไรจะซื้ออะไรนี้ให้ลูกศิษย์ให้คนที่เขาเก็บเงินนี้ไปซื้อให้ แล้วก็ถ้าเกิดลูกศิษย์เบี้ยวบอกผมเอาเงินไปใช้หมดแล้วก็